สวัสดีท่านผู้ชมคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวสวนส้มโอ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอสวนผึ้ง เดี๋ยวเราไปพบกับเกษตรกรนะครับ สวัสดีครับพี่ลำไยคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
สัวัสดีค่ะพี่
บ
ค่ะค่ะ
ลำไย
ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมาจากบริษัทรวงข้าวดาวเกษตรนะฮะพร้อมคุณไข่มุกและดับสนเกษตร อ่าอยากจะรู้ว่าสวนพี่ลำไยเนี่ย ส้มโอมัน มันลูกใหญ่มากแล้วผิวสวยมากแล้วดกมากเนี่ยทำยังไงครับ
ก็ใส่ปุ๋ยฉีดยาของอันเนี้ย
รวงข้าว
รวงข้าวอ่ะ
รวงข้าวดาวเกษตรนะครับ
ค่ะ
อืม
ใครเป็นคนแนะนำพี่ลำไยตอนแรกๆอะคะ
ดับสนค่ะ
ดาบสนนี่เหรอดาบสนคนเกษตรคนนี้เหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับ
เป็นยังไงบ้างก็ก่อนหน้านี้สสวนส้มโอนี้ปลูกมานานหรือยังคะ
ก็ ก็สิบกว่าปีแล้วอ่ะ
สิบกว่าปีแล้วใช้สินค้าของรวงข้าวดาวเกษตรนี้มากี่ปีแล้วคะ
สามปีอะ
ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ก็ไม่ค่อยมากพอมาใช้ของรวงข้าวนี้กูรู้สึกดีอะลูกดกอะ
ดกมากเลยใช่ไหมครับ
อ่ะดก แล้วก็ปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้ใช้ใช้แต่เนี้ยทอรวงข้าวเนี่ย
นี่นี่นี่ไม่ได้ใช้เคมีเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ใช้ไม่ใช้
ครับ อันนี้นี่คือความต้องการของตลาดเลย
รอ
คือสินค้าเราเราปลอดภัยนะ
อ่ะ
คนกินก็ปลอดภัย
ค่ะ
คนทำก็ปลอดภัย เพราะเราเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ไม่ได้ใช้เคมีค่ะ
นะครับ ท่านผู้ชมครับ ส่วนของพี่ลำไยเนี่ยถือว่าเป็นส้มโอที่ส่งออกได้อย่างสบายเลยนะครับ เพราะว่าของเราไม่ใช้เคมีเลย
ไม่ใช้เลย
เออใช้แต่ผลิตภัณฑ์ของรวงข้าวดาวเกษตรนะนะ
อ่ะใช้ปุ๋ยน้ำขวด
ครับ แล้วประทับใจอะไรบ้างครับที่ที่ผ่านมาเนี่ยได้ผลผลิตยังไงแบบไหนฮะ
ก็ได้ผลผลิตดีขึ้นมาก็ทุกๆปีที่ผ่านมาที่ยังไม่ได้ใช้ทอรวงข้าว
เอ่อก่อนที่
พอมาใช้แล้วจะได้ผลผลิตดีกว่า
ครับก่อนที่ไม่ได้ใช้นี่ได้เป็นเข่ง
อ่ะใช่
เพราะ
ได้เท่าไหร่
น้อยมาก
ตีตีเป็นเงินอะตีเป็นเงินเพราะว่า
ปีหนึ่งก็ได้ไม่เท่าไหร่สองสามหมื่นบาท
อืมพอ
สองสามหมื่นบาทเพราะว่าเรา
พอหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเป็นยังไงครับ
ก็เหยียบแสน
เหยียบแสนเห็นไหม
ปีที่แล้ว
ปี
เพิ่มปีที่แล้วนะเพิ่มมาหลายเท่านะ
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
จากสองสามหมื่นมาถึงแสนบาทเนี่ย
เพิ่มค่ะ เขา จะดกมากเลยอ่ะ
ประทับใจไหมครับ ประทับใจมาก แล้วแนะนำให้เพื่อนบ้านได้ใช้บ้างไหมครับ
ก็บอกเขาไง
บอกเพื่อนบ้านได้ใช้นะครับ
บอกให้เขาอืมอืม
อืม
บอกให้เขาใช้
ผมก็ดีใจนะฮะ ทำให้พี่ลำไยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ผลผลิต โอ้ วันนี้มาผมชื่นใจมากนะฮะ ส้ม ส้มโอสวยมากนะฮะเนี่ยผิว
ผิวสวยผิวสวย
ผิวสวย
ผิวสวยมากนะครับ
ใช่
ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
อืม
ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
อืม
ไม่ใช้
เลย
นี่แหละ
รสชาติรสชาติเป็นยังไงบ้าง
หวาน
ลูกลูกค้าแต่ก่อนหน้านั้นที่เขาเคยได้ได้ชิมได้ได้กินส้มโอเรา
กรอบ ติดใจอ่ะ
ติดใจเขาบอกว่าเป็นยังไง
อ่ะ อร่อยหวาน
เขาบอกว่าคิวยาวเหยียดเลยเนี่ย จองกันต้องจองล่วงหน้าเลยอ่ะ
ใช่ มีแต่จีนนี้เขาจองแล้วตอนปีใหม่นี้เขามาจองไม่มีส้มออก
ส้มออกไม่มีนะฮะ แต่ตรุษจีนเนี่ยเขาจอง
สั่งตัดไหว้
น่าเห็นไหมล่ะ
จองแหละ
ได้ราคานะพี่ลำไยช่วงนี้
อืม
ได้
ผมว่าได้ราคานะ
อืม
เราคิดว่าให้พี่ลำไยบอกพี่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหน่อย ว่าสินค้ารวงข้าวดาวเกษตร เอ่อ เชิญชวนให้พี่น้องได้ใช้หน่อยฮะ
คนที่เขายังไม่ได้ใช้อะค่ะว่าถ้าใช้แล้วมันจะเป็นยังไงเป็นเหมือนพี่ลำไยไหม
นะฮะ ให้ความมั่นใจฮะ
อ๋อ อยากให้พี่น้องชาวเกษตรด้วยกันนะนะหันกลับมาใช้ทอรวงข้าวค่ะ เพราะว่าได้ผลผลิตดีมากเลย
เอาเอาแหละนะสั้นๆได้ใจความเนาะเนาะเดี๋ยวเราสามคนไข่มุกดับสวนของเกษตรกับพี่ลำไยเนาะเดี๋ยวลาท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะนะช่วงท้ายรายการนะครับฝากถึงเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เอ่อรวงข้าวดาวเกษตรปลอดภัยไร้สารพิษนะทั้งต้นทางและปลายทางก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมดทุกข์หมดนี้ใดใด